ครับสวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนเด้อ อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ4 โมงแลงครับมื้อนี้ มานำกันสามเฒ่าเด้อครับมื้อนี้ มาทางโซนบ้านดงแสนสุขต่อกันกับบ้าน อิหยังนะ บ้านน้อยสามัคคีบ้านกมลศิลป์ครับตำบลบ้านม่วงกับตำบลดงเย็นเนาะอ้ายเนาะ มานำกันสามคนครับ มาไกลเติบอยู่ ผมเอาเจ้าเสือคิมมาใส่ทางนี่ ส่วนของอาจารย์ใหญ่นี่ใส่ไว้ต้นนี่ครับนี่ ส่วนท่านรองเพิ่นเอามาสองโตครับ เจ้าเพชรใหม่ครับ เจ้าเพชรสาลายังเพิ่นไปทางพี่ละครับพี่ เพิ่นไปเบิ่งนกอยู่ ขี่ซาเล้งใหญ่มานำทางพุ่นละ อ่ะพากันเศร้าอยู่เถียงนี่อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์สมพรครับผม
สวัสดีครับ
อ้ายใหญ่มื้อนี้พากัน คิดจังไดบุแดดแดดร้อนๆพากันมาครับ แต่ว่าก็เป็นสุหลัวน้อยเนาะ
พักผ่อนสมอง
พักผ่อนสมองมื้อนี้
พักผ่อนเรา
4-5 โมงแล้วล่ะครับ บ่แม่น4-5 โมงแม่5 โมงแล้วตัวนี้ 17:30ครับ รอท่านรองนายก โอ้รองนายกนกหมานเลื่อนตำแหน่งให้เพิ่นหรอ <laughs> เพิ่นสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ ส่วนของผมนี่ก็เหียกยุ่งซั่นล่ะครับนี่เห็นนกเขาไฟครับ โอ้ทำเลก็เป็นตา มีนกอยู่เด้ครับ แต่ว่าคือยังบ่มีทางนี้ สภาพอากาศร้อนๆสภาพอากาศทางบ้านผู้ใหญ่น้อยนี่สลัวครับมื้อนี้ คือฝนสิตกนี่ล่ะ อ่ะถ้าท่านรองจะเข้าครับผม อันนี้ประตูเพิ่นออกมา เบิ่งด่างเรดาร์ครับ เพราะว่าผมใส่ไว้สาหน่อยหันเห็นด่างเรดาร์อยู่หันที่แม่นของ ประตูเพิ่นนี่ล่ะ บ่ทันได้ถือกเพาะ <laughs> ขับมาหัน เอา มาแล้วครับนี่ท่านรองครับ ไปใส่นกกระยามนกคือเบ็ดดีครับนี่ โอ้ยกล้องก็ได้เนาะเอาเดี๋ยวเพิ่นมาฮอดก่อนหมานบ่หมานครับ เอานี่ครับ ท่านรองนายกนกหมานครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยพี่น้องปกเอาผ้าเข้ามาปกมาแนวนี้ ตะเกานี่บ่ผิดหวังเด้ครับ เอาเปิดสวมหน้ากันนะหมานี่ดีบ่ เฮ้ย เรียบร้อยครับโอ้หัวสักกีดีลงทางพี่
พ่อมาหน้าบ่ครับ
มันมายามด่างได้ด่าเพิ่น เอ้ยหมานแล้วครับหมานแล้วครับท่านรองนายกนกหมานครับหมานอีหลีพี่น้องเอ้ย หัวสักกีดีอยู่นี่ กับเจ้า
เพชรใหม่
เพชรใหม่
ครับ
โอ้ยกามาตัวนี้ โอ้
นกน้อยไล่แล้วนกน้อยไล่เลย
นี่ครับ โอ้ยเจ้า แต่ว่า
ผมไปประทัดเนี่ยกาว่าเขาเลยกำลังสิโดด
คันไปว่าท่านนี่กาเว้าเขา
ครับ ผมไล่ก่อน
โอ้ผิดจะไล่แหลมเนาะ
ครับ
เอา ไล่แหลมก็เอาสักก่อนครับ
เอาคือเก่า
ถือว่าหมาน
มัน
เออหมานหมานหมาน เอา
ได้บายเป็นนกมูนี่
เออ บายของท่านรองซะก่อนย่ายเฮา ไล่แหลมก็เอาไปก่อนต่อยากย่ำนี่โอ้กินขนมพ่อ หน้าพ่อบ่นี่ โอ้จังว่ามาขออนุญาตมา
ดงแสนสุขนี่บ่ครับ
อยู่ดงแสนสุขที่พ่อ
พ่อรู้จัก
โอ้ยคำๆเลยยังมาเอา
อาทิตย์ปล่อยต่อบ่ผัวเราตายผัวเรา40ผัวเรา40แต่ว่าตายแล้ว
แล้ว
เอาครับแต้มแรก นะครับพี่น้อง เอาจังใดก็จังว่ากันไม่อีกครับ เออมันเนี่ยประตูเพิ่นก็ใส่ไว้หลายปากอยู่บ่ดังพ่อ บ่สองเส้นเส้นอยู่ซานั่นหมองผมใส่นกนั่นบ่ทันถึกแต่ว่านกไอ้เขาไฟลงหลายๆอยู่หั่น เอามันคำแล้วนี่เอาลงเลยแม่นบ่ ท่านรอง
แถวลงเลยตัวนี้
โอ้เอา
ผู้เฒ่านะ
เอาเด้อครับพี่น้อง มันคำแล้วล่ะครับจังสั้นคลิปนี้ก็ที่อำลาผ้าจากพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันไหมคันได้อีกก็ที่เป็นคลิปถัดไปครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับ อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย กับทีมงาน ท่านรองนายกนกหมานครับสวัสดีครับ อาจารย์สมพรอายไส้อาจารย์ใหญ่ผู้หนึ่งสวัสดีครับ พร้อมกับพ่อตู้ เจ้าของที่โอ้หุ่นสวัสดีครับเลยพ่อก็ได้ อ่ะจังสั้นกะพ้อกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ ครับขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับผม
ยืนจนเอิกเลือนเลย เห็นนก เบิดมือเบิดเว้น